จบลงไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับเกมการแข่งขันในศึก FA คัพของทีมเราเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาลงเอยด้วยชัยชนะของทางหงส์แดงลิเวอร์พูลที่เรียกได้ว่าเด็ดขาดเสียเหลือเกินหลังจากทีมของเราเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทีมแกร่งอย่างทางนกนางนวลไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนก่อนที่เราจะโชว์ฟอร์มระดับแบบเนียนกริบคว้าชัยชนะมาได้แบบขาดลอย3-0ด้วยกันพาทีมผ่านเข้าสู่รอบต่อไปยังคงมีการลุ้นคว้าแชมป์ในรายการนี้ต่อเนื่องแม้ว่าในการแข่งขันเกมลีกภายในประเทศนั้นอาจจะไม่ค่อยสู้ดีนักก็ตามทีนี้มันก็มีหลายจุดที่เกิดขึ้นรวมไปถึงฟอร์มการเล่นของนักเตะบางคนที่เรียกได้ว่าน่าไปโฟกัสกันเป็นรายจุดเลยทีเดียวรวมไปถึงแบ็คขวาคนใหม่ของทีมเราที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเสียเหลือเกิน ทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้เพื่อนๆสามารถที่จะติดตามกันได้กับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันกับผมแอดมิน Sir-Oh ที่นี่ตรงนี้เหมือนเคยหากคุณรักทีมนี้เราคือครอบครัวเดียวกัน ทีนี้เราจะมาไล่เรียงแต่ละประเด็นที่เกิดขึ้นแล้วก็จะไปปิดท้ายด้วยการตัดเกรดนักเตะแบบรายบุคคลตามการให้คะแนนของทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเรากันครับ สำหรับเกมการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับเพื่อนๆทีมของเราคว้าชัยชนะมาได้3-0โดยได้ประตูจากการทำแบบไม่ซ้ำหน้ากันเลยของนักเตะ3คนได้แก่ในรายของทางเคอร์ติสโจนในนาทีที่42ของการแข่งขันโดมินิกโซบอสไลน์ในนาทีที่56และปิดท้ายด้วยลูกจุดโทษของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในนาทีที่68เรามาไล่เรียงรายชื่อ 11 ผู้เล่นตัวจริงของทีมเรากันก่อนเลยครับทางอาร์เนอร์สล็อตยังคงวางหมากมาระบบการเล่นแบบ 4-2-3-1 ตามถนัดเหมือนเดิม ผู้รักษาประตูครับเป็นทางอาริสันเบเกอร์นายด่านมือหนึ่งประจำทีมของเราลงเฝ้าเสาตามปกติ คู่ปากหลังตัวกลางก็ไม่ได้มีตัวเลือกมากนักยังคงต้องใช้งานทางอิบราฮิมาโคนาเต้จับคู่กับกัปตันทีมอย่างทางเวอร์กิลฟานไดค์ต่อไป ทางแบ็คขวาครับที่เป็นปัญหามากที่สุดของทีมเราหลังจากตอนนี้เราก็ยังเสียทั้งทางครอนอร์แบดลีย์ที่ต้องปิดเทอมในการแข่งขันฤดูกาลนี้ไปก่อนเพื่อนร่วมทีมที่เหลือทางเชเรมี่ฟริมปงแบ็คขวาความเร็วสูงเองก็ยังไม่สามารถที่จะกลับมาลงสนามได้จึงทำให้เราในการขยับเอาทางเคอร์ติสโจนถอยลงมายืนเป็นแบ็คขวาจำเป็นแล้วก็ดันเอาตัวของทางโซโบกลับไปคุมแดนกลางทางฝั่งของทางแบ็คซ้ายเป็นหน้าที่ของทางมิลอสเคอร์เคส คู่มิดฟิลด์ตัวกลางนอกจากตัวของทางโซโบแล้วก็ยืนจับคู่กับทางอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์ ในส่วนของ playmaker ครับตอนนี้ก็เรียกได้ว่ากลายมาเป็นหัวใจในแกนหลักที่ทีมของเราจะขาดเสียไม่ได้ยึดตำแหน่ง 11 ผู้เล่นตัวจริงอย่างต่อเนื่องทีเดียวกับในรายของทางฟอร์เรนเวียตขนาบข้างซ้ายขวาด้วยตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์และทางโคดี้กักโปปีกลูกรักของอาร์เนอร์สล็อตนั่นเองครับ ส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าครับวันนี้น่าสนใจทีเดียวมีการพักทางฮูโกเอกิติเก้หลังจากเขากรำศึกมาแบบติดๆกันเลยแล้วก็เปิดโอกาสให้กับทางเฟเดริโกเคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีของเราขึ้นมายืนเป็นศูนย์หน้าตรงกลางแม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่ตำแหน่งถนัดของเขาก็ตาม ภาพรวมของเกมการแข่งขันที่เกิดขึ้นครับนอกจาก3ประตูที่ทีมของเราได้ หากเราไปเจาะลึกกับตัวเลขเชิงสถิติก็จะเห็นได้ว่ามันมีหลายประเด็นที่น่าจะนำมาวิเคราะห์กันไล่เลียงมาตั้งแต่เรื่องราวของการครองบอลซึ่งปกติแล้วลิเวอร์พูลจะเป็นทีมที่เน้นกลางครองบอลได้เหนือกว่าคู่แข่งแทบจะตลอดแต่ในการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามันหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ครับ เมื่อทีมของเราครองบอลได้น้อยกว่าทางไบรตันด้วยซ้ำไปทั้งๆที่เราได้ลงเล่นในบ้านของเราเองลิเวอร์พูลครองบอลได้อยู่ที่ 46.7% เทียบกับทางฝั่งของทางไบรตันที่ 53.3% แต่นี่ก็เป็นอีกครั้งที่มันสะท้อนว่าอันที่จริงการครองบอลอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเพราะฟุตบอลมันเน้นอยู่ที่ผลการแข่งขันและดูว่าใครจะสามารถที่จะส่งบอลไปสู่ก้นตะข่ายได้มากกว่า ในเรื่องของการเข้าทำเองลิเวอร์พูลของเราน้อยกว่าทางทีมเยือนด้วยซ้ำไปครับเมื่อคืนนี้เรามีโอกาสยิงรวมไปทั้งสิ้น 13 ครั้งแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือเราสามารถยิงเข้ากรอบได้ถึง 5 ครั้งซึ่งก็ถือเป็นพัฒนาการที่ดีขึ้นมาหากเราไปเปรียบเทียบกับหลายเกมหลังที่มีโอกาสยิงค่อนข้างจะเยอะแต่เปอร์เซ็นต์การยิงเข้ากรอบนั้นจะน้อยกว่านี้ ส่วนทางฝั่งของทางไบรตันครับแม้จะมีโอกาสเข้าทำมากกว่าถึง 17 ครั้งแต่เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่าพวกเขายิงเข้ากรอบเพียงแค่ 3 ครั้งเท่านั้นหรือหมายความว่าเป็นการยิงทิ้งยิงขว้างเสียเป็นส่วนใหญ่นั่นจึงทำให้ทีมของเรายิงเข้ากรอบ 5 ครั้งแปรเปลี่ยนมาเป็นได้ 3 ประตูมันสะท้อนให้เห็นถึงความเฉียบขาดที่มีการปรับปรุงได้ดีขึ้นมากว่าในช่วงหลายเกมนี้ ทีนี้เราจะขยับมาดูครับว่าใครกันที่จะสามารถคว้ารางวัล Carlsberg Player of the Match หรือผู้เล่นทรงคุณค่าประจำการแข่งขันเมื่อค่ำคืนนี้ซึ่งเกิดจากการโหวตของบรรดาแฟนบอลลีดเดอร์คอปทั้งหลายในหน้าเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราเอง โดยผู้ที่ชนะคว้ารางวัลในครั้งนี้ไม่ใช่ผู้ทำประตูทั้ง 3 คนอย่างในรายของทางเคอร์ติสโจนไม่ใช่ทางโดมินิกโซบอสไลแล้วก็ไม่ใช่โมฮัมเหม็ดซาลาห์หากแต่เป็นตัวของทางมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายทีมชาติฮังการีที่เราก็เพิ่งจะไปคว้าตัวเขามาจากทางเดอะเชอรี่บอร์นมัธเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วด้วยสนนราคา 40 ล้านปอนด์ หากเพื่อนๆย้อนกลับไปในช่วงต้นซีซั่นก็ต้องบอกเลยว่าตัวของทางเคอร์เคสเองก็เจอกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักแต่ในช่วงหลังที่ผ่านมาเขาเองก็ยกระดับเกมการเล่นของตัวเองขึ้นมาได้โดยลำดับและเมื่อคืนนี้เจ้าตัวก็เป็นคนที่โดดเด่นมากที่สุดในสนามอีกด้วย ทั้งนี้หากเราไปดูภาพรวมตลอดทั้งฤดูกาลนี้ครับเพื่อนๆคนที่คว้ารางวัล Player of the Match หรือพูดง่ายๆก็คือ Man of the Match ที่เรารับทราบกันดีอยู่แล้วนั้นอันดับที่ 1 เรียกได้ว่านำโด่งมาเลยครับถึง 7 นัดก็คือตัวของทางโซบอสไลน์ที่ห่างอันดับที่ 2 ที่ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆอย่างทางฟลอเรียนเวียตที่ในตอนนี้ก็คว้ารางวัลนี้ไปแล้ว 4 ครั้ง อันดับที่ 3 ครับเป็นทางไรอันกราเวนแบกได้รางวัลนี้ไป 3 ครั้ง ส่วนคนที่ได้ 2 ครั้งมีเท่ากัน 2 คนก็คือตัวของทางเอกิติเก้กับทางเคอร์เคส คนที่คว้ารางวัลไปได้คนละ 1 นัด ได้แก่ในรายของทางครอนอร์แบดลีย์ เฟเดริโกเคียซา อิบราฮิมาโคนาเต้ และเวอร์กิลฟานได แล้วเมื่อเรามาเจาะลึกผลงานของเคอร์เคสว่าเหตุใดกันที่ทำให้เขาสามารถคว้ารางวัล Carlsberg Player of the Match มาครองได้ ตัวเลขในเชิงสถิติหลังเกมก็จะบอกเรื่องราวของมันได้ดีที่สุด เขาจัดไป1แอสซิสต์ในค่ำคืนที่ผ่านมาครับ อัตราส่วนความสำเร็จในการผ่านบอลสูงถึง 79% สำหรับผู้เล่นในตำแหน่งฟูลแบ็กก็ถือว่าค่อนข้างสูงแล้ว จากการผ่านบอลทั้งสิ้น 19 ครั้ง เข้าเป้าไป 15 ครั้ง สร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีม 1 ครั้ง และเป็นการสร้างโอกาสทอง 1 ครั้ง ผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย 2 ครั้ง ความแม่นยำในการครอสบอลเข้าเป้า 1 จาก 2 ครั้ง หรือคิดเป็น 50% ในส่วนของเกมรับเองก็โดดเด่นเสียเหลือเกิน เข้าแท็กเคิลไป 4 ครั้ง เคลียร์บอลได้ 2 ครั้ง ตัดบอล 2 ครั้ง แย่งบอลกลับคืนมาได้ 2 ครั้ง และเอาชนะในการดวลภาคพื้นดินกับคู่แข่งได้ 6 จากทั้งหมด 11 ครั้ง หรือคิดเป็น 55% ซึ่งจากผลงานเหล่านี้นั่นเองครับ ก็ทำให้ทางเคอร์เคสสามารถที่จะเอาชนะใจของบรรดาแฟนบอลทั้งหลายได้ คนต่อมาครับที่เราจะไม่พูดถึงเขาไม่ได้เลย ก็คือตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์หลังจากเมื่อคืนนี้เจ้าตัวจัดเป็น1แอสซิสต์และก็เป็นผู้ทำประตูปิดกล่องจากลูกจุดโทษให้กับทีมของเราด้วย แล้วหากเรามาดูนับตั้งแต่ปี 2026 เป็นต้นมา หรือหลังจากเปลี่ยนศักราชใหม่ ผลงานในภาพรวมของทางซาลาห์หากนับตั้งแต่ที่เขาไปลงเล่นให้กับทีมชาติอียิปต์รวมไปถึงการกลับมาลงเล่นให้กับสโมสรของเรา ภาพรวมทั้งหมด 11 เกมนั้น ตัวของทางซาลาห์ก็มีส่วนร่วมในการทำประตูไปถึง 9 ลูก โดยแบ่งเป็นการที่เขายิงประตูด้วยตัวเองไป 4 ลูก และผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไป 5 แอสซิสต์ต้องบอกเลยว่าเมื่อคืนนี้เป็นหนึ่งในนัดที่ตัวของทางซาลาห์เล่นฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของเขากลับคืนมาอยู่ในระดับอย่างที่มันควรจะเป็นอีกครั้ง แล้วตัวเลขในเชิงสถิติก็เป็นการตอกย้ำในเรื่องนี้ด้วย เมื่อเขากดไป 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ความแม่นยำในการผ่านบอลสูงมากครับถึง 84% ด้วยกัน จากการผ่านบอลทั้งสิ้น 32 ครั้ง เข้าเป้าไป 27 ครั้ง สร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ถึง 4 ครั้ง แล้วก็สามารถที่จะเรียกจุดโทษได้ 1 ครั้งก่อนที่เขาจะเป็นคนลุกขึ้นมาสังหารมันด้วยตัวของเขาเอง สัมผัสบอลไปทั้งสิ้น 53 ครั้ง อัตราส่วนความสำเร็จในการเลี้ยงบอลสูงถึง 75% โดยสามารถผ่านคู่แข่งได้ 3 จาก 4 ครั้ง ผ่านบอลเข้าสู่พื้นที่สุดท้าย 2 ครั้ง แย่งบอลกลับมาจากคู่แข่งได้ 4 ครั้ง เอาชนะในการดวลได้ 6 จาก 9 ครั้ง คิดเป็น 67% สูงมากนะครับเพื่อนๆสำหรับการดวลกับคู่แข่ง และรวมไปถึงการเรียกฟาวล์ได้อีก 3 ครั้ง ซึ่งจากผลงานนี้ก็ทำให้หลายๆคนมีการพูดไปถึงขั้นที่ว่าบางทีในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลนี้หากตัวของทางซาร่ายังสามารถที่จะรักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้เอาไว้ได้นี่อาจจะกลายมาเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่อาจจะทำให้ทีมของเราลงเอยด้วยการมีแชมป์ติดไม้ติดมือในการแข่งขันฟุตบอลถ้วยที่เรายังคงเหลืออยู่ก็ได้ ทีนี้หากเรามาดูภาพรวมครับสำหรับผู้เล่นที่ทำประตูและทำแอสซิสต์ให้กับทีมของเราในฤดูกาลนี้หรือมีส่วนร่วมในการทำประตูมากที่สุดคนแรกยังคงเป็นอันดับที่ 1 ตัวของทางฮูโกเอกิติเก้เหมือนเดิมครับมีส่วนร่วมในการทำประตูไปแล้ว 19 ลูกโดยแบ่งเป็นการยิงประตูด้วยตัวเองไป 15 ลูกและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก 4 แอสซิสต์ ตัวของทางโดมินิกโซบอสไลตามมาติดๆครับเป็นอันดับที่ 2มีส่วนร่วมในการทำประตูถึง 17 ลูกโดยแบ่งเป็นการยิงประตูไป 10 ลูกและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไป 7 แอสซิสต์ ตามมาครับเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่าที่คนบอกว่าฟอร์มการเล่นของเขาตกลงไปอย่างน่าใจหายแต่หากเรามาดูจริงๆเจ้าตัวก็ยังรั้งอยู่ในอันดับที่ 3 นะครับมีส่วนร่วมในการทำประตูไปแล้ว 15 ลูกโดยแบ่งเป็นการยิงเอง 7 ลูกและทำแอสซิสต์ได้ถึง 8 แอสซิสต์ฟลอเรียนเวียตที่เพิ่งจะย้ายเข้ามาใหม่ก็ปรับตัวได้อย่างยอดเยี่ยมตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 4 มีส่วนร่วมในการทำประตูไป 14 ลูกยิงเองไป 6 ลูกและทำไป 8 แอสซิสต์ โคดี้กักโปครับตามมาเป็นอันดับที่ 5 มีส่วนร่วมในการทำประตู 11 ลูกยิงไป 7 และก็ทำไป 4 แอสซิสต์ไรอันกราเวนแบกครับมีส่วนร่วมในการทำประตู 8 ลูกโดยแบ่งเป็นการทำประตูและแอสซิสต์อย่างละ 4 ลูกอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์มีส่วนร่วมในการทำประตู 7 ลูกโดยแบ่งเป็นการยิงเอง 3 และจัดไปอีก 4 แอสซิสต์แม้กระทั่งทางเวอร์กิลฟันไดครับก็ติดโผด้วยมีส่วนร่วมในการทำประตู 7 ลูกเท่ากันโดยแบ่งเป็นการที่เขาทำประตูเอง 4 ลูกและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก 3 แอสซิสต์ส่วนอีกหนึ่งคนที่เรียกได้ว่าเป็นบิ๊กเซอร์ไพรส์เหมือนกันก็คือตัวของทางเฟเดริโกเคียซ่าในฤดูกาลนี้เขามีส่วนร่วมในการทำประตูไปถึง 6 ลูกแล้วนะครับโดยแบ่งเป็นการที่เจ้าตัวยิงประตูเองไป 3 ลูกและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก 3 แอสซิสต์ อีกหนึ่งคนครับเพื่อนๆที่ได้บอกไปแล้วว่าในการแข่งขันฤดูกาลนี้เป็นเดอะแบกอย่างแท้จริงก็คือตัวของทางโซโบเมื่อคืนนี้ก็จัดไป1ประตูให้กับทีมของเราความแม่นยำในการผ่านบอลตรงนี้น่าสนใจมากๆสูงถึง 98% ผ่านบอล 48 ครั้งเข้าเป้าถึง 47 ครั้งหรือพลาดไปเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีม 2 ครั้งสัมผัสบอลไป 66 ครั้งจ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายถึง 7 ครั้งเลยนะครับถือว่าสูงมากๆความแม่นยำในการวางบอลยาว 4 ครั้งเข้าเป้าทั้งหมด 100% เต็ม ในส่วนของเกมรับบล็อกไป 1 ครั้งเคลียร์บอลได้ 2 ครั้งแย่งบอลกลับมาได้ 4 ครั้งเอาชนะในการดวลภาคพื้นดินอันนี้อาจจะน้อยไปสักนิดหนึ่งครับได้แค่ 2 จาก 6 ครั้งคิดเป็น 93% แต่ในการดวลลูกกลางอากาศนั้นคว้าชัยชนะได้ทั้ง 2 จาก 2 ครั้งคิดเป็น 100% เต็ม อีกหนึ่งคนครับเพื่อนๆที่เราจะไม่พูดถึงเขาไม่ได้เลยก็คือตัวของทางเคอร์ติสโจนที่ถอยลงมายืนเป็นแบ็คขวาจำเป็นเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งใหม่ของเขาที่แม้ก่อนหน้านี้เคยเล่นมาบ้างแล้วแต่ก็ไม่ใช่ตำแหน่งที่เราได้เห็นกันบ่อยมากนะเมื่อวานนี้เขากดไป1ประตูครับเป็นประตูเบิกร่องให้กับทีมของเราจากนั้นก็ยังมีอัตราส่วนความสำเร็จในการผ่านบอลสูงถึง 89% โดยเข้าเป้าถึง 42 จากทั้งหมด 47 ครั้งสร้างสรรค์โอกาสไป 1 ครั้งสัมผัสบอล 70 ครั้งผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย 4 ครั้งในส่วนของเกมรับเรียกได้ว่าโดดเด่นมากครับเพื่อนๆ tackle ไป 1 ครั้งบล็อก 1 ครั้งเคลียร์บอลได้ 3 ครั้งและเป็นการเคลียร์จากลูกโหม่ง 2 ครั้งตัดบอลกลับมาได้ 2 ครั้งแย่งบอลกลับมาจากคู่แข่งได้ 1 ครั้งเอาชนะในการดวลกับคู่แข่งบนภาคพื้นดิน 2 จาก 3 ครั้งคิดเป็น 67% และเอาชนะในการดวลลูกกลางอากาศ 1 จาก 2 ครั้งคิดเป็น 50% เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะสารพัดประโยชน์ของทีมเราที่จับลงไปเล่นตรงไหนก็มักจะทำผลงานได้ดีด้วยกันทั้งหมด สุดท้ายครับเราจะมาดูการตัดเกรดผลงานของนักเตะเป็นรายบุคคลจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเรา ไล่เลียงมาตั้งแต่ทางอลิสันเบเกอร์เลยครับเพื่อนๆผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเราถูกตัดเกรดเอาไว้ที่ 7 คะแนนเต็ม 10 เขามีจังหวะเซฟสำคัญในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งเวลาแรกทั้งที่แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยซึ่งก็เป็นเครื่องหมายของผู้รักษาประตูคุณภาพเป็นอีกหนึ่งเซฟที่ปฏิเสธโอกาสของทางดังในครึ่งเวลาหลังได้อย่างยอดเยี่ยมด้วย เคอร์ติสโจนครับอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าทำผลงานดีจริงๆครับในตำแหน่งแบ็คขวาได้รับการตัดเกรดเอาไว้ 8 คะแนนเต็ม 10 การจบสกอร์ทำได้อย่างยอดเยี่ยมและแทบจะไม่พลาดเลยในบทบาทที่เจ้าตัวอาจจะไม่คุ้นเคยมากนะก่อนที่จะมีการขยับไปเล่นในช่วงมิดฟิลด์ตอน 15 นาทีสุดท้าย อิบราฮิมาโคนาเต้ครับได้ 7 คะแนนเต็ม 10 สานต่อฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของเขาในช่วงหลังได้อย่างยอดเยี่ยมโดยไม่มีข้อผิดพลาด เวอร์กิลฟานไดก็เป็นอีกคนที่ได้ 7 คะแนนเต็ม 10 แทบจะไม่โดนกดดันเลยตลอดทั้งเกมเอาชนะในการดวลลูกกลางอากาศได้และก็บล็อกในจังหวะที่มีความสำคัญทำให้เขาช่วยให้ทีมเก็บคลีนชีตมาครองได้เป็นนัดที่ 2 ติดต่อกัน มิลอสเคอร์เคสครับคือคนที่ทำผลงานได้ดีที่สุดให้กับทีมเราเมื่อคืนนี้ได้รับการตัดเกรดเอาไว้ที่ 8 คะแนนเต็ม 10 การยิงไกลแรงในช่วงท้ายของครึ่งเวลาแรกจนผู้รักษาประตูต้องโชว์เซฟสุดสวยและเขาเองก็ยังเป็นคนเปิดลูกประตูได้อย่างแม่นยำมากๆทำให้เราได้เห็นพัฒนาการของเจ้าตัวที่เติบโตขึ้นในทุกๆสัปดาห์ โดมินิกโซบอสไลเป็นอีกคนครับที่ได้ 8 คะแนนเต็ม 10 ด้วยเช่นเดียวกันกับการที่เขาสามารถที่จะได้กลับมาลงเล่นในตำแหน่งที่ตัวมีความถนัดอีกครั้งกับแผงมิดฟิลด์ทำให้เขามีความเฉียบคมคล่องตัวและเรื่องของการเล่นเกม pressing ที่เป็นจุดเด่นของเขาอยู่แล้วรวมไปถึงการทำประตูที่มีชื่อขึ้นสกอร์บอร์ดก็ทำให้เกมการเล่นของเราง่ายมากขึ้นและคลายความกดดันออกไป อเล็กซิส แม็กอาริสเตอร์ได้เพียงแค่ 6 คะแนนเต็ม 10 เท่านั้น เขามีจังหวะบล็อกประตูสำคัญสำหรับในการแข่งขันครึ่งเวลาแรก และก็สามารถที่จะเอาชนะในการปะทะได้หลายครั้ง โดยมีการดันขึ้นไปช่วยเกมรุกให้กับทีมของเราด้วย โดยเฉพาะในครึ่งเวลาหลัง โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ครับได้รับการตัดเกรดเอาไว้ที่ 7 คะแนนเต็ม 10 เจ้าตัวอันตรายตลอดทั้งเกม และลูกจ่ายนิ่มๆของเขาให้กับทางโซโบทำประตูให้กับทีมของเราก็ยอดเยี่ยมมาก แถมยังสามารถที่จะปั่นป่วนแนวรับของทางไบรตันจนเรียกลูกจุดโทษ ก่อนที่เขาจะเป็นการลุกขึ้นมาสังหารเข้าไปอย่างเด็ดขาดฟลอเรียนเวียตครับเมื่อคืนนี้อาจจะไม่โดดเด่นมากนัก และถูกตัดเกรดเอาไว้ที่ 5 คะแนนเต็ม 10 จังหวะของเขาช้าลงเล็กน้อย หลังจากเจ้าตัวต้องลงเล่นเป็นตัวจริงถึงนัดที่ 3 ในช่วงเวลาเพียงแค่ 6 วันเท่านั้น ดังนั้นเรื่องเกี่ยวกับสภาพร่างกายของเขาณตอนนี้เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะกรอบและค่อนข้างล้าเลยทีเดียว โคดี้กักโปได้ 6 คะแนนเต็ม 10 ครับเราจะได้เห็นเขาพยายามเลี้ยงใส่แนวรับของทางไบรตันอยู่ตลอด และเจ้าตัวก็มีการยิงเข้าไปก่อนจะโดนจับเป็นลูกล้ำหน้าด้วย เฟเดริโก เคียซ่าก็เป็นอีกคนที่น่าผิดหวังครับ ได้เพียงแค่ 5 คะแนนเต็ม 10 จากการที่เขามีปัญหาในการมีส่วนร่วมกับแผงกองกลางของทีมเรา ไม่สามารถที่จะหาช่องทะลุแนวรับของทางไบรตันขึ้นไปได้ ทั้งๆที่เขามีโอกาสได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแล้ว ไล่เรียงเรื่องของตัวสำรองบ้างครับ ทางโจโกเมสก็ได้ 6 คะแนนเต็ม 10 ลงสนามมาลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาในช่วงท้ายเกม ฮูโก เอกิติเก้ก็ได้ 6 คะแนนเต็ม 10 ด้วยเช่นเดียวกัน เหมือนกับตัวของทางริโอเอ็นกูโมฮา ส่วนอีก 2 นักเตะอย่างทางคาวินรัมซี่และทางเครเอนโยนี่นั้นอยู่ในสนามน้อยจนเกินกว่าที่จะสามารถให้คะแนนได้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ